สบายดี สบายดีพี่ๆ FC ทุกๆคนทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องรถตอนเช้าๆเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมงแล้ว แต่ว่าฮ้อนแฮงทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่เวียงจันท์ประมาณ 29 หา 30 องศาเนาะทุกคน ฮ้อนฮ้อนเนาะ สิเปิดพัดลมเปิดแอร์อิหยังก็บ่เย็นดอก ฮ้อนแฮง ขนาดตอนเช้าได้นี่นะ อันนี้แม่นอันองศาตอนเช้าเนาะ ตอนสวยนี่ออกเฮือนบ่ได้เลย ฮ้อนแฮงทุกคน คืออยู่ในเฮือนนี่คันบ่เปิดพัดลมนี่อยู่บ่ได้ ฮ้อน เหื่อไหลแบบย้อยเลยนะทุกคน ก็คือตอนช่วงปีใหม่หั้นเนาะ ยังอากาศยังหนาวๆเย็นๆ ตื่นมาอยู่ล้องชานหั้นยังมีอันแบบน้ำหมอกอยู่เนาะทุกคน บัดแล้วปีใหม่ปึ๊บ แบบความฮ้อนจักมาแต่ไสเนาะ อยู่ล้องชานก็คือสิฮ้อนคือกันแหละ แล้วแบบมันฮ้อนหลาย แล้วมันเฮ็ดให้เกิดตุ่มฟดเหื่อนะทุกคน คันๆ เป็นตุ่มน้อยๆน้อยๆหั้นนะ ออกตามโตเนาะ ตอนนี้น้องรถกะเฮ็ดเวียกเฮือนอีหยังแล้ว ยังบ่ทันได้อาบน้ำเทื่อเนาะทุกคน ก็เลยมาอัดคลิปแต่เช้าๆเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ 8 โมงแล้วแหละ 8 โมงปลายแล้วเนาะทุกคน กะมีพี่ๆหลายๆคนเนาะ มีพี่ๆ FC หลายๆคนถามน้องรถมาว่า ไปเฮ็ดหยังเวียง คือแบบบางทีก็เห็นอยู่ล้องชาน บางทีก็เห็นอยู่เวียงซี้นะ น้องรถก็เลยว่าจะมาตอบเนาะ ก็คือน้องรถหั้นมีเฮือนอยู่เวียงจันท์เด้อเนาะ มีเฮือนอยู่เวียงจันท์ ตอนที่แรกๆก็มาเฮียน มาอยู่นำอ้าย มาอยู่นำอ้าย แล้วก็อ้ายเพิ่นย้ายไปอยู่อีกเฮือนหลังหนึ่งนำเมียเพิ่นละ เฮือนหลังนี้น้องรถก็แบบซื้อเอา ซื้อเอาแล้วแบบผ่อน เขาเรียกผ่อนบ้านนะทุกคน น้องรถก็เลยว่าเฮียนจบแล้วก็อยู่เวียงพี้เลย ตอนช่วงหนึ่งหั้นก็เฮ็ดเวียก คันนะทุกคน เฮ็ดเวียกอยู่เวียงนี่แหละ ช่วงเฮียนจบแล้วก็เฮ็ดเวียกอยู่เวียงนี่ แล้วแต่ตอนช่วงหนึ่งหั้นก็คาเฮียนแล้วน้องรถก็ออกเวียกเลยเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดอีก ก็เลยว่าว่างงานช่วงนี้ ก็เลยว่าเที่ยวไปล้องชานแด่ ไปล้องชานดนแล้วก็กลับมาเวียงซี้นะ เที่ยวไปเที่ยวมา ก็คือน้องรถหั้นมีเฮือนอยู่เวียง แล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมา ถ้าอันอยู่บ้านหั้นมีเวียก น้องรถก็สิกลับบ้านเนาะ กลับบ้านไปซอยเวียกพ่อ แล้วก็แล้ว แล้วก็กลับประมาณ ถ้ากลับล้องชานดนสุดก็ประมาณเดือน โอ้ 2-3 เดือนพุ้นได๋ทุกคน กลับเทื่อหนึ่งตอนช่วงโควิดหั้นดนเติบตอนนั้น ถ้าบ่มีช่วงโควิดแบบนี้ก็ช่วงนี้ก็ยังมีอยู่เนาะโควิด แต่ว่าก็ไปมาได้อยู่ ก็ดนสุดก็ประมาณเดือนปลาย เดือนหนึ่งเนาะทุกคน ก็กลับมาเวียง เพราะว่าเฮาก็เที่ยวไปเที่ยวมา เฮาสิไปอยู่พุ้นเลยก็บ่ได้เนาะ ก็คือน้องรถหั้นมีเฮือนอยู่เวียงนี่ ก็เลยว่าเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะทุกคน ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยเนาะว่า บึดหนึ่งละเมือเวียง บึดหนึ่งละอันไปล้องชาน มีพี่ๆ FC เพิ่นถามมาว่า ไปเวียงเฮ็ดหยังเนาะ ดนๆน้องรถก็เห็นถ่ายคลิปเนาะว่าไปเวียงแล้วก็ไปล้องชานซี้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกไปที่ใดเนาะอยู่แต่เฮือนมันฮ้อนนะทุกคนสิออกไปอันถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกกะมันฮ้อนฮ้อน ไปบ่ได้คันว่าสิไปก็ต้องไปแบบ แต่เช้า7 โมงหาประมาณ9 โมงนี่ก็สิบ่ฮ้อนหลาย แล้วตอนแลงก็ประมาณ5 โมง5 โมงหา7 โมงสิก็ มันก็สิเริ่มเย็นๆแล้วเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิไปรอถ่ายคลิปอยู่ในเวียงให้เบิ่งเนาะเพราะว่า น้องรถก็บ่ค่อยได้อัน ไปถ่ายคลิปได้เนาะบ่ได้ไปค่อยถ่ายคลิปอยู่แถวอันเวียงได้เนาะมาเวียงก็อยู่แต่เฮือนเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาทุกคนไปเลาะอยู่แถวเวียงเนาะไปคนเดียวก็บ่ค่อยจะม่วนนะทุกคนบ่มีหมู่ปกติหันคันน้องลี่มาเวียงแล้วก็สิพาไปนำกันบางทีก็ บ่ไปขี้คร้านไปแล้วก็พากันนอนอยู่เฮือนเนาะทุกคน ตอนนี้น้องรถก็อยู่เฮือนคนเดียวเนาะ ก็มีหลายๆคนถามน้องรถมาว่า อันมีแฟนแล้วเป็นหยังบ่เอาแฟนออกกล้องนำบ่ออกคลิปนำน้องรถก็ ก็ออกได้ทุกคน ก็ออกทุกคนอาจจะเห็นเนาะแต่ว่าน้องรถก็บ่ได้ค่อยได้ว่าอันนี้แฟนน้องรถเด้อออกคลิปเด้อ ก็เห็นแบบถ่ายคลิปก็ออกอยู่เนาะแต่หลายๆคนอาจจะยังบ่ฮู้เนาะ ก็ออกเราหั้นบ่ค่อยมักออกกล้องปานใดน้องรถก็เลยว่าบ่ค่อยจะได้ถ่าย เราบ่ค่อยมักออกในคลิปน้องรถก็เลยว่าบ่ค่อยได้ถ่ายเนาะก็ เราก็เฮ็ดเวียกของเราไปหน้าที่ไผหน้าที่มันก็เลยว่าบ่ค่อยได้อันนั้นเรื่องยุ่งเรื่องของไผปานใดเนาะ อันโดนๆก็ออกคลิปนำกัน <laughs> อาจจะเห็นถ่ายนำกันโดนๆก็อาจจะเห็นอยู่ในคลิปบางคนก็อาจจะบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายให้พี่ๆ FC เบิ่งเนาะบางคนก็ว่าโอ้ย มีแฟนแล้วเป็นหยังคือบ่เอาแฟนออกกล้องนำย้านคนฮู้บ่แม่นเด้อทุกคนลาวหันลาวตั้งบ่ออกเองเด้อลาวแบบลาวบ่ค่อยมักออกกล้องหั้นนะทุกคนก็เลยว่าต่างคนต่างเฮ็ดหน้าที่ของไผของมันแล้วก็แล้วเนาะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะช่วงนี้ก็ <coughs> ยังอยู่เฮือนอยู่ศาลเนาะ อันยามนี่ยังจักยังเป็นอีหยังน้องรถหั้นนะยังเป็นไออยู่บ่เข้าใจไอนี่แบบไอ24 ชั่วโมง <laughs> บ่ว่าอันฤดูใดก็ไอบ่ว่ายามหนาวยามบ่หนาวก็ไออยู่หั้นแหละจักแม่นเป็นหยังเนาะ กินยาก็ก็ดีอยู่มื้อนึงแล้วก็มาเป็นอีกสินะทุกคน จักมันเป็นหยัง น่าจะเป็นแบบไอซำเฮือแบบไอฮอดอันยามไอแล้วก็ไอสินะทุกคน บ่ฮู้ว่าสิอันกินยาหยังให้มันแบบหายขาดเลยสินะเดี๋ยวอันช่วงนึงก่อนแล้วน้องรถสิไปโรงหมอเนาะไปกวดเบิ่งรายละเอียดว่าเป็นหยังแต่แท้เนาะเพราะว่าฮอดฤดูร้อนก็ยังไอ ฤดูหนาวก็ไอทั้งๆที่น้องรถนั้นเป็นคนบ่ค่อยมักกินน้ำเย็นเลยทุกคนอยู่เฮือนน้องรถอะกินแต่น้ำร้อนแล้วก็น้ำอุ่นเนาะทุกคนปานนั้นก็ยังไอเนาะโอ้ยปวดขา ช่วงนี้อยู่อัน ทางฝั่งลาวฮ้อนแฮง บ่ฮู้ว่าอยู่ทางอันบ้านพี่ๆ FC ก็ฮ้อนคือกันหรือบ่เนาะ ถ้าฮ้อนแบบนี้ มันต้องแล้งแหละ มันต้องแล้งแบบอันยามเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหั้นนะทุกคน เพราะว่าปีนี้มันฝนตกหัวปีเนาะ มันก็เลยว่าเฮ็ดให้ฮ้อนช่วงนี้หั้นนะทุกคน ช่วงหนึ่งหั้นน่าจะฮ้อนช่วงปีใหม่หั้นมันถูกต้อง อันนี้มันบ่ฮ้อน มันหนาวเนาะทุกคน ก็เลยว่าแล้วปีใหม่ปึ๊บมันก็เลยว่าฮ้อน กะบ่ได้ออกไปสิใด อยู่แต่เฮือนฮ้อน ก็คืออยู่ทางฝั่งไทยเนาะ น้องรถเห็นช่วงนี้ โอ้ย บักทุเรียน เป็นฤดูของทุเรียนแท้ๆ เบิ่งเลื่อนเฟซไปทางใดกะ โอ้ย เต็มแต่ทุเรียน 5 บาท แบบเขาเจ้าอันแบบเป็นการตลาดเนาะ 5 บาท 10 บาท ลูกละบาท อะไรประมาณนี้นะทุกคน แบบหลายแฮง แล้วก็บ่แพง บ่แพงหลายเนาะ แบบหลายๆ คนก็สามารถซื้อกินได้ แต่ว่าอยู่ลาวนะ ปีนี้แพงแฮงเนาะทุกคน ค่าอันช่วงโควิดมานี่ละแบบ ทุเรียนแพงแฮง ตะกี้หั้นมีแต่โลหนึ่งอัน 200 200 ปลาย ก็ถืกประมาณ 50-60 พัน ต่อโลหนึ่ง โลหนึ่ง 50 พัน ต่อโลหนึ่ง 50,000 กีบเนาะ ต่อโลหนึ่งที่บ่ได้ปอก แต่ว่าเดี๋ยวนี้โลละแสน แสนปลาย ขึ้นแบบเป็นสองเท่าเลยทุกคน ก็เลยว่าบ่สามารถสิซื้อกินได้ อดเอาเนาะทุกคน มื้อใดที่ไปไทย โอ้ย กว่าสิได้ไปไทยได้ก็น่าจะหมดยามทุเรียนแล้วเนาะทุกคน ก็เดี๋ยวถ้าให้มันยามหลายๆ หลายๆ กว่านี้ก่อนเนาะ จึงซื้อกิน ช่วงอัน มันอาจจะมีช่วงหนึ่งดอกเนาะ ทุเรียนหลายๆ ทุเรียนแบบอัน เป็นช่วงของอันทุเรียนหลายๆ หั้นนะทุกคน มันอาจจะถูกเนาะ ก็เลยว่า เดี๋ยวถ้าฮอดช่วงอันมันถูกๆ ก่อน เฮาจึงซื้อกินเนาะทุกคน ช่วงนี้ซื้อบ่ไหวแท้ๆ โตแกะแล้วหั้นนะ กล่องหนึ่ง กล่องละพันทุกคน ถืกเป็นเงินลาวก็กล่อง 400,000 กีบพู้นนะ โอ้ย ซื้อบ่ได้ แพงแฮง โตแกะแล้วได้หั้นนะ ปีกายนี่โตแกะแล้วมีแต่โลหนึ่งแสนปลาย 200,000 ประมาณนี้ ก็เลยว่าซื้อกินได้ แต่ว่าช่วงนี้ซื้อบ่ได้แท้ๆ โลหนึ่ง โลละพัน โลละ 1,000 บาท ถ้าโตบ่แกะก็ 300-400 500 ประมาณนี้ ก็เลยว่าบ่สามารถสิซื้อกินได้เนาะทุกคน เดี๋ยวถ้าฮอดยามหลายๆ ก่อน เป็นตาสะออนได้ เหลียวไปทางใดอยู่ในเฟซหั้นนะ ก็เห็นแต่แบบเป็นภูงามๆ เหลือง อยู่ตู้เย็นผู้ใดก็เต็ม แล้วก็แบบอยู่สวนเขาเจ้าเนาะ เป็นเจ้าของสวนก็สิคักขนาดใด แบบเวลาผ่ามาแบบแงะออกมาแล้วเหลืองๆ หั้นนะทุกคน น้องรถเห็นอัน อยู่อันโทรทัศน์อันหนึ่งที่มียูทูบเบอร์ไปถ่ายเนาะ ทุเรียนโบราณหั้นนะทุกคนป้าเรื่องเป็นตาแซ่บแฮงเวลาเขาเจ้าผ่าเนาะมันจะ เป็นแบบเรื่องแบบเรื่องเลยนะทุกคน เป็นตาแซ่บแฮงทุเรียนโบราณอยู่ทางภาคใดบ่น้องรถก็บ่จื้อแล้วเนาะเห็นอันยูทูบเบอร์หลายๆคนไปถ่ายก็เลยว่าเอ้ยอยากลองสักครั้งเด้คือสิแซ่บ ก็แพงอยู่ใดเห็นเราจ่ายหันโลนึงเท่าใดบ่จื้อแล้วเนาะทุกคน ถ้ามีโอกาสอยากไปไทยเดี๋ยวน้องรถศึกษาข้อมูลก่อนเด้อว่าไปไทยจั่งใดสามารถอัน ไปเองได้บ่แล้ว สมมุติว่าเราเอารถไปเองหั้นนะต้องได้เสียอิหยังใดจั่งใดเนาะก็มีพี่ๆ FC ก็มีพี่ทางฝั่งไทยได้ส่งรายละเอียดมาให้น้องรถแล้วแต่มันยังบ่ทันได้ดูเนาะเดี๋ยวมีข้อมูลจั่งใดสิมาบอกอีกเนาะถ้าได้ไปไทยแท้ๆก็สิไปเยี่ยมยามพี่ๆ FC เด้อเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็คือว่าหั้นแหละทุกคนน้องรถมาเวียงกะบ่ได้มาอีหยังดอกกะมาสมมุติมาก็มาอยู่เฮือนนี่แหละ คันมีเวียกก็สิได้กลับไปลองสานเนาะอีกจักหน่อยถ้าพอปลูกยางก็สิได้กลับไปอีกเนาะ ก็ มาเวียงนี่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะทุกคนทุกคนพี่ๆ FC คนเก่าอาจจะฮู้เนาะน้องรถมาเฮ็ดหยังเนาะน้องรถก็อยู่เวียงนี่แหละแล้วก็เที่ยวไปล่องซานเนาะช่วงหนึ่งหันก็ไปอยู่ล่องซานก็ทุกคนอาจจะฮู้เนาะบางคนก็เข้ามาติดตามใหม่ก็อาจจะบ่ฮู้เป็นหยังน้องรถคือว่าอยู่เวียงแล้วเป็นหยังคือไปอยู่ล่องซานสินะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ น้องรถกะมีแผนอยาก ไลฟ์สดแต่ว่าอยู่เฮือนน้องรถนี่มันเน็ต ค่อนข้างว่าซาเด้ทุกคนอยู่ในเมืองนี่มีสัญญาณแต่ว่าเน็ตซา กำลังให้เขาเจ้าอันเอาอินเทอร์เน็ตมาเข้าแต่ว่ามื้อนั้นเขาเจ้ามาผิดเหือนก็เลยว่าบ่ได้เอาเข้าซ้ำเนาะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบใจที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจน้องรถและน้องลี่เด้อเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย